สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราก็มาเสริมแหนบ Isuzu All New ครับ คันนี้เสริมแหนบ 20 มิลเข้าไปข้างละ 3 แผ่นนะครับ และเสริมแหนบ 2 งอข้างละ 1 แผ่นนะครับ เพิ่มโช้คเข้าไปหรือว่าเปลี่ยนโช้คนะฮะ เป็นโช้คบรรทุกนะครับ ใช้โช้คอามาด้าแกน 20 มิลครับ อยากขับหนึบๆ ใส่โช้คแกน 20 มิลกันไปเลยนะครับ ช่วงล่างก็จะประมาณนี้ครับ รับน้ำหนักอยู่ที่ 3 ตันนะครับ เดี๋ยวด้าน ปลายนี้เราก็จะใส่ลูกยางรองแหนบนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้แหนบตีกันเสียงดังนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็เช่นเดียวกันนะครับ ใส่ลูกยางรองแหนบนิดนึงนะฮะเพื่อให้รับน้ำหนักไวแล้วก็ไม่ให้แหนบตีกันเสียงดังนะครับแหนบสองงอใช้ของ3มิตรนะครับ แหนบตัวที่เป็นแหนบ 20 มิลใช้แหนบตรามือนะครับ โช้คแกน 20 มิล เดี๋ยวปล่อยรถลงมาแล้วก็ใส่ล้อครับช่วงล่างบรรทุกประมาณ 3 ตันนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะฮะก็ติดต่อมาที่อู่ปริชาติเพลาลอยได้นะครับ อู่ปริชาติเพลาลอยพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ เพิ่มเหล็กรัดแหนบกันบิดเข้าไปด้วยนี่ฮะใส่เหล็กรัดแหนบกันบิดเข้าไป สวยๆครับ ป้องกันไม่ให้แหนบบิดนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวปล่อยรถลงมาแล้วใส่ล้อแล้ว เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้เราก็เสริมแหนบให้กับรถ All New เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะช่วงล่างจะอยู่ประมาณนี้ครับ แหนบ 20 มิลข้างละ 3 แผ่นนะครับแหนบ 2 งอข้างละ 1 แผ่นนะครับ ใส่โช้คแกน 20 มิลเข้าไปด้วย 1 คู่เหล็กรัดแหนบกันบิดนะครับ มีพร้อมครบเลย ช่วงล่าง 3 ตันครับ ด้านหลังนะฮะก็จะมีช่วงเด้งให้นิดหน่อยนะครับนี่ฮะ เพราะเราต้องการให้แหนบนั้นรับน้ำหนักได้ไวขึ้น เพื่อจะแบกได้ 3 ตันแบบสบายๆนะครับ ประมาณนี้ครับ ใส่ลูกยางรองแหนบนะครับ ป้องกันแหนบตีกันเสียงดังนะครับ มาดูทางด้านหน้านะครับ ทางด้านหน้าก็จะเหลือช่วงเด้งให้นิดหน่อยนะครับนี่ฮะ ไม่ถึงขนาดแหนบชิดกันเลย และเราใส่ลูกยางรองแหนบป้องกันแหนบตีกันเสียงดังด้วยนะครับ ทรงรถก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ คันนี้ไม่ได้ย่อนะครับนะฮะแล้วเขาใส่ล้อยางจะเล็กนิดนึงนะครับเขาใส่เบอร์ยางแค่ 215 70 ขอบ 15 นะครับ ถ้าไปเปลี่ยนเป็น XCD 225 75 ขอบ 15 ยางก็จะสูงกว่านี้อีกหน่อยนึงซุ้มก็จะดูไม่โล่งโปร่งขนาดนี้นะครับ แหนบจะอยู่ประมาณทรงนี้ครับ ระดับ 3 ตันใส่ได้แน่นอน นี่ฮะช่วงล่างสวยๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะฮะก็ติดต่อมาที่อู่ปริชาติเพลาลอยได้นะครับ อู่ปริชาติเพลาลอยพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถตู้ทึบรถคอกนะฮะติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอบคุณลูกค้ามากๆครับ รักนะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะฮะก็ติดต่อมาที่อู่ปาริชาตเพลาลอยได้นะครับ อู่ปาริชาตเพลาลอยพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ แอดไลน์ทางเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในคลิปได้นะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามได้ครับ ไม่ต้องเกรงใจ รักนะจุ๊บจุ๊บ